สวัสดีครับทุกคนเก็บข้าวเอาไหมมาโอเคครับสาสวัสดีครับผมทอมมี่สิทธิโชคนะครับสวัสดีทุกคนนะครับฮะครับผมคืองานวันนี้นะครับก็เป็นงานแบบของเพชชิกแพร์นะครับผมก็เป็นร้านทําผมนะฮะซึ่งเป็นร้านที่ทำตัดผมประจําอยู่แล้วนะครับก็เขาเห็นแบบว่าแบบทอมมาตัดผมบ่อยแล้วก็เห็นทอมแบบชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบว่า เหมือนเชิญชวนให้ทำมาแบบเป็นจัดงานมีเล็กๆกับแฟนๆอะไรเงี้ยซึ่งงานวันนี้ก็เป็นงานที่แบบตรงตามใจหมนะครับ<ช> <ๆ S 2> เพราะว่ามันก็ดูอุ่นแล้วก็แบบได้เจอแฟนๆหลายๆคนแล้วก็มันเหมือนได้มาร้องเพลงกับคนที่อยากฟังเสียงเราจริงๆนะคดีช่วงนี้เหมือนเราก็ได้ขึ้นสเยงบ่อยเหมือนกันใช่ครับใช่ครับ งงออล่าสุดนี้เพิ่งไปขึ้นออ,อก,ปอป,ออกปอปครับก็โ,โหเป็นจริงๆถ้าพูดถึงศิลปินหรือว่านักร้องนะครับก็น่าจะแบบว่าอยากขึ้นเวทีนี้ที่สุดแล้วเพราะแบบเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมก็มันตื่นเต้นมากเลยครับตอนแรก <laughs> <laughs> คือแบบว่ามันเป็นเวทีที่ใหญ่มากๆจริงๆแล้วเราก็เราก็มีโอกาสได้ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบ ปกติผมจะเป็นคนประ,ประม่ามากมากเลยแบบว่าเวลาเหมือนทำอะไรที่มันใหญ่ๆเลยหรือว่าเขาเรียกอะไรเกินประสบการณ์ของเราเนียครับก็จะแบบคิดเยอะแล้วก็แบบไม่กล้าทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอพอไปถึงงานแล้วจริงๆก็เห็นแฟนๆหลายๆคนมารอเชียแบบดูมันดีแล้วก็แบบให้เสียงกรี๊ดเสียงแบบให้กําลังใจอะไรเงี้ยมันก็แบบทําให้เราอบอุ่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันคือแบบเซฟโซนของเราแล้วเราก็กล้าเอาอไปทํามันมใช่ใช่ครับแล้วก็แบบว่า มือนคิดน้อยลงเลยแล้วก็ทํามันออกมาให้แบบเป็นตัวเองแค่ออกไปแค่ออกไปทําตามความรู้สึกกับเพลงเลยครับต้องถา่จริงๆทำนี่ก็คือขึ้นมาหลายเวทีแล้วใช่ครับโดยเห็นภาพตัวเองบนแบบเวทีในราชมังคลาก็มันใหญ่มากเงี้ยเคยนึกภาพะเอาจริงๆคือแบบว่าทําไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องเวทีหรือสเตปไหนๆเลยครับแค่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงแล้วก็ไม่ได้มั่นใจกับตัวเองด้วยครับว่าแบบร้องได้เลยครแค่ แค่รู้สึกว่าแค่ชอบแค่ชอบเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะเอามาเป็นอาชีพหรือว่าอะไรแค่แค่นั้นเลยฮะเอออ่้ยซะป่วยซะอย่างนั้นขอ้าขาเอ้าขก็แต่ต้องถามว่าเมื่อวานนี้ลุ้นแล้วร็แบบฝนจะตกหรือเปล่าอะไร้ยให้ลุ้นลุ้นนี่คือแบบว่าที่ไปคือตอนแรกที่เราไปถึงใช่ไหมไปเตรียมตัวทอมก็ไปดูสเตจก่อนฝนก็ตก แล้วก็แบบอ้าอแล้วก่อนจะโชว์ไม่ได้โชว์เลยแล้วก็แบบว่าฝนตกมาก่อนป,ปลอยๆแล้วก็แบบหายไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออโล่งละสุดท้ายพอตอนก่อนจะโชวก์ก็ตกอีกครับตก,ตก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 เสร็จปุ๊บก็มันเป็นเขาเรียกอะไรนะสำหรับโชว์มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะแล้วก็ตอนที่เราซ้อมมันคือสเตจม,มันเรายังไม่ได้คุ้นชินกันมาขนาดนั้นฮะแล้วพอฝนตกมาเวทีมันลื่นด้วยฮะเราก็เลยแบบเหมือนเพิ่มเพิ่มความระมัดระวังในการก้าวเดินมากขึ้นอย่างเงี้ย ก็แบบว่ามีพี่มาร์คคนแรกนะครับที่ออกไปโชว์เขาก็บอกว่าเขาก็แบบแนะนําน้องๆบอกว่าน้องๆระวังด้วยนะแบบว่าส่งพี่มาร์คไปแบบเซอร์ไเวทีไม่ได้ไม่ได้ส่งไปแต่คือมันบังเอิญพอดีฮะพี่มาร์กก็แบบน่ารักมากก็บอกบอกน้องๆแบบว่าเหมือนเราดูมันดีเป็นครอบครัวแล้เขาเราก็เทคแคร์กันอยู่นะก็บอกว่าระวังด้วยนะเวทีแบบลื่นมากสเตจลื่นมากอะไรเงี้ยก็ก็แบบพอสุดท้ายปุ๊บพอถึงโชว์จริงๆ ก็ไม่ตกครับก็ดีด,ดีไปใช่ครับสบายก็ถือวด่วด,วดีด้วยใช่ครับถ้าามว่าเราแบบว่าประทับใจอะไรที่สุดในคำของทุกทวาประทับใจที่สุดเหรออืมคงจะเป็นายยาการได้โอ้หหลายอย่างจริงที่และคือประทับใจศิลป,ปินหลายๆคนด้วย,ยมันเหมือนแบบผมชอบเด e t o y ทอยส์ผมชอบหลายๆวงเลย พากินสันหรืออะไรเงี้ยแล้วมันคือแบบเราได้ไปขึ้นสเตจเดียวกับเขาอะแล้วมันแบบโอ้โหมันปิ่มใจมากพี่แล้วคือคือเป็นศิลป,ปินแนวหน้าครับพี่มีชื่อเสียงแล้วเราก็เป็นแฟนคลับด้วยในการที่แบบเราเราเป็นศิลป,ปินเหมือนกันแต่ว่าเราก็เสพผลงานเขาจริงจริอะไรเงี้ยมันดีใจตรงเนี้ยฮะที่แบบเราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะได้มายืนอยู่บนสเตจเดียวกับศิลป,ปินที่เราชื่นชอบมันคือมันคือความประทับใจหนึ่งอย่างครับแล้วก็ขอบคุณทางแบบ ออทอปปอปมากๆที่แบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะเราไม่คิดว่าเราจะได้ไม่เคยอยู่ในหัวเลยว่าเราไม่อัจเอื้อมเลยว่าไม่ไม่อัจเอื้อมเลยว่าเราจะได้มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบเหมือนเขาทําให้เราได้มายืนตรงนี้เลยครับใช่เร็วเร็วด้วยใช่ครับเดีเราเลี่ยนดใช่ครับทีนี้ถามย้อนนิดนึงปาร์ตี้หมุกกะทะวันเกิดเออเป็นยังไงบ้างนะทำไมถึงมาเป็นทีมนี้กันหมุกกะทะใช่ไหมฮะ อยากกินเองใช่ไมไม่ค่อยได้กินแล้วแต่แต่ว่าไป,ไปแย่งแฟนคลับก็อิ่มเหมือนกันออการที่แบบว่าทำหมกกระทะใช่ไหมครับทำรู้สึกว่ามันมันชิลเดีย่แะมันเหมือนมันเหมือนเราชวนเพื่อนแบบเฮ้ยมึงไปกินหมกกระทะกันมันง่ายๆมแบบม่มันดูแบบมันดูอบอุ่นมันดูแบบครอบครัว<ม>หรืออะไรบางอย่างที่แบบว่าอบอุ่นจริงๆครับแล้วก็วันนั้นก็ เพราะนั้นโคตรดีเลยพี่แบบว,ว่าดีมากเลย happy, ดีจน <happy. S 1> มันแฮปปี้เกินเกินความคาดหมายของเราเราแค่แบบแพนไว้คร่าวๆแต่ภาพที่มันออกมามันคือมันอบอุ่นจริงๆมันแบบมันตรงใจผมอะไรเงี้ยฮะก็ต้องมีอีกหลายเทศกาลนะท่านง้นโอ้ยเ <c oughs> ชิญครับได้ <c oughs> เลยครับเดี๋ยวจะซ้อมอ <c oughs> <c oughs> รอครับ <c oughs> วันเกิดต like ัวเองใช่ไหมครับก็จริงๆทุกๆวันเกิดของทอมทอมก็จะแบบเหมือนกับแฟนแฟนๆด้วยนะฮะแฟนๆก็ร่วมบริจาค้วก็แบบไปเขาเรื่องอะไรนะฮะไปช่วยเหลือตามแพลนที่ทอมคิดครับทอมก็จะค่อยๆไล่ว่าแบบอันนี้เคยช่วยแล้วเราก็จะแบบเหมือนกระจายกระจายเพื่อไปช่วยเด็กๆอะไรเงี้ยครั้งล่าสุดก็เหมือนไปช่วยเหลือเด็กแบบพิการใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเป็นความรู้สึกดีฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นโปรเจกต์ที่แบบแฟนๆนาให้ก็แบบจะให้แฟนๆทุกคนไปร่วมบริจาคเลือดแล้วก็แบบเหมือนช่วยเหลือสังคมเลยฮะก็ก็เป็นสิ่งที่ดีกับกับวันเกิดเพราะว่าส่วนใหญ่แบบวันเกิดทอมก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นคนแบบไม่ค่อยได้ไม,นนไม,มีเวลาไปเข้าวัดทําบุญหรือว่าแบบทำไม่ค่อยถูกอ่ะว่าเราจะทําอะไรยังไงใช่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 อะไรแบบนี้มันก็ไปกลายเป็นแบบเหมือนหนึ่งครั้งใหญ่ๆที่เราเราตั้งใจทํามันจริงๆไหมครับแล้วผลงานจากนี้ไปเราจะมีอะไรบ้า ผลงานตอนนี้คือของทอมจริงๆโปรเจกต์มันมาแบบต้นปีหน้าเลยฮะก็ตอนนี้ก็จะมีโคเวอร์ไปโคเวอร์ของทางช่องดูมันดีครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็ตอนนี้ทอมคิดแพลนอยู่เหมือนกันว่าอาจจะแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกไงเราได้แบบคิดแล้วแบบเหมือนอยากทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยอยากทำเลยครับก็น่าจะได้ลงมือทำกับช่อง YouTube เปิดตอนนี้คือทอมเปิดช่อง YouTube มาแล้วซึ่งแบบแฟนๆที่ติดตามก็แบบทอมลงคลิปตั้งแต่แบบว่า ทอมมี่โฟเรียแล้วเอพีหนึ่งแล้วยังไม่ออกจากห้องเลยนี่คือมันยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยตอนนั้นคือมันมันมีหลายๆอย่างที่ทําแล้วมันไม่ได้แบบไม่ได้ทำสักทีเลยฮะก็ตอนนี้ก็คงแบบมันมีไอเดียอะไรใหม่ๆผุดเข้ามาแล้วก็คงแบบว่าอยากจะทํามันมากขึ้นฮะก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับยูทูบเรานะทอมเพิ่งเปิดยูทูบนะครับก็ทอมมี่สติโชันะครับฝากติดตามนะครับจะมีอะไรมากแบบเอพีจะมีเอพีอะไรลงมาด้วยไหมครับตอนนี้คืออ๋อมีอีก สปอยเลยล้วกัน ah, อ่<ม>า <c oughs> ก็จริงๆแบบก็เป็นคอนเทนต์ของช่องดูมินดีแหละฮะแต่ว่าเป็นเพลงหนึ่งที่อมชอบมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบไม่เคยทําแล้วรู้สึกแบบอุ้ยชอบจังเลยมันเป็นมันแปลกใหม่ฮะแล้วก็แปลกใหม่จริงๆแล้วแบบปกติเราทําอะไรตามแบบแบบฉบับไปทั้งหมดนะฮะ <c oughs> แต่อันนี้มันฉีดมันแบบว่ามันไม่เคยทํามาก่อนแล้วมันก็สนุกกับการถ่ายเอ็มวีมากๆเลย น้ำราดตาใช่ราดตามก่อนจากกันไปนี่มันก็คือแบบใ,ใกล้ตุลาเทศการแล้วจะมีแบบอะไรพิเศษร่วมกับคนทั้งีระเทศเอออืมก่อนนะตุลา ใกล้สิ้นปี๋อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับก็แต่ว่าถ้าสมมติใครที่ดูคลิปนี้นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าเหมาะกับการตั้งแคมป์ที่สุดนะครับเพราะพี่ชารเป็นคนบอกเองนะฮะจึงทำอยากไปแคมป์มากเลยบอกว่าใครมีโอกาสถ้าว่างก็ไปพักผ่อนนะอากาศกำลังดีแล้วก็เหมาะกับการตั้งแคมป์นะครับก็ไปชิลๆกันได้ฮะนี่เป็นแฟดหวัๆนะเพราเกิดได้ไปตั้งแคมป์จริงๆเพราะวันนี้มาผมเซิร์ฟก่อนนี่ผมเซิร์ฟอยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนครั้งล่าสุดที่แบบเพิ่งไปเที่ยวกับพี่ขจรแล้วก็ทะเลใช่มมไปปแค์ตรง แคมป์แคมป์ number number t ครับก็โหแบบว่าดีมากเลยเป็นครั้งแรกของทอมถึงแม้ว่าจะเป็นแบบช่วงโอกาสที่แบบว่าคือพี่ขชาบอกว่ามันห่วยห่วยที่สุดในในการที่จะไปอ่ะเหมือนว่าความเหมาะสมในการไปเนี่ยเพราะมันหน้าฝนเลยฮะคนที่แบบไปตั้งแคมป์กันส่วนเนี่ยเขาจะรู้เขาจะไม่ค่อยอยากไปหน้าฝนแล้วพี่ข้าชาเขากลัวว่าแบบเขาเลยนะกลัวน้องๆมาลำบากเขาเขาไม่รู้ว่าเราแบบเจ็บกับความลำบากแค่ไหนแต่ซึ่งทอมไปแล้วมันแบบ มันมันจอยมากมากเลยฮะแล้วก็ทุกๆคนแบบมันเป็นค่ายที่แบบศิลปินชอบไปซุ่มสอมกันฮะเหมือนจะเป็นเต้นแล้วก็แบบว่าบรรยากาศคือมืดอยู่ข้างริมตกลำธารนะฮะแล้วก็เสียงมันเงียบมากเลยอเบียนมันเงียบมากแล้วก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงกันมันคือมันคือมันเพราะเป็นโมเมนท์ที่ดีมากๆแล้วคือแบบมันเป็นความทรงจําที่ดีของผมจนผมต้องกลับเอามาแชร์ให้แฟนๆผมแบบฟังว่าแบบ มีดหรืออะไรครั้งหน้าผมอยากอยากทำอย่างนั้นอยากให้อยากให้มันเป็นความรู้สึกที่ดีของเราเราเลยแบบอยากเอาความรู้สึกเนี้มาแชร์ให้กับแฟนๆเราที่เรารักจริงรับรู้เหมือนกันเพราะแบบมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วแบบตาตื่นใจเราเนี่ยเราก็อยากให้คนที่เรารักแบบว่าประทับใจเหมือนเราน้วยครับวันนี้เราก็จเซิร์ฟกับงานที่ว่าฝากเนค่ะฝากทั้งร้านเนสทีแคร์ด้วยครับฝาทวีด้วยได้ครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับร้านแพทริ c เฮร์นะครับผมใครนะครับที่ต้องการจะตัดผมนะครับสระผมใดผมเลือต่างๆแบบว่าทำสีผมหรืออยากสอบถามหรือว่าออกแบบทรงผมอะไรนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ร้านแพทริ c เฮร์นะครับอาจารย์เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับจบมาจากเกาหลีนะฮะก็ทำงานมาแบบอายุการทำงานคือมากกว่า5ปีแน่นอนครับแล้วว่าหลายๆคนที่แบบไม่รู้จะออกแบบทรงผมอะไรก็ให้อาจารย์ยูรีมาแนะนำหรือว่าสอบถามได้เลยครับผมก็ แบบว่าพูดตรงๆว่าแบบเป็นเป็นร้านที่แบบมีคุณภาพมากๆครับเพราะว่านักแสดงหลายๆ,ๆคนก็มาตัดตามมาใช่ครับมาทั้งค่ายแล้วจริงๆ <c oughs> แบบว่าเหมือนการตัดผมของนักแสดงจริงๆมันก็มันก็ต้องแบบยุ่งยากหรือวุ่วนวายนิดนึงต้องมีมีความาพูดง,ง่ายๆเลยคือแบบเรื่องมากนๆๆ<ช>ิดนึงแล้วคือ,งงอใช่ครับแล้วคือเขาก็ากค่ายเราก็คอนเฟิร์มแล้วฮะว่ามันแบบม,มันแบบว่ามันเหมาะฮะใช่ครับครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ,บคำยืนับได้ฮะใครพร้อมถ่ายกับเดี๋ยว